สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนอยู่กับผม Mr.Legends วันนี้ผมจะมารีวิวและแปลสกิลตัวละครของเจ้าตัวนี้เลยครับผม Super Saiyan God Super Saiyan Gogeta ตัวละครจาก The Movie Dragon Ball Super Broly นะครับผมเป็นตัวละครที่ใครๆหลายๆคนปลาบปลื้มและอยากได้มาครอบครองกันเลยทีเดียวจะเก่งจะเท่ขนาดไหนและมีสกิลอะไรให้ชมกันบ้างไปดูกันเลยครับ เราจะไปดูกันที่แท็กของเจ้าโกจิต้ากันก่อนนะครับผมโดยจะมีแท็กไซย่าซูเปอร์ไซย่า God SS Fusion Warrior God Ki และฟิวชั่นนะครับผมส่วน Z Ability จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับ Strike และ Blast ให้กับตัวละครที่มีแท็กนี้นะครับผมโดยแท็กแรกคือ Episode Saga from the Movie และแท็ก God Ki แท็ก Fusion Warrior นะครับผม ต่อไปผมจะอธิบายถึง Unique Ability กันนะครับผมโดย Unique Ability อย่างแรกคือได้รับผลต่อไปนี้ตั้งแต่การต่อสู้เริ่มขึ้นโจมตีรุนแรงขึ้นถึง 60% ฟื้นฟูคิเร็วขึ้น 50% และได้รับผลต่อไปนี้เมื่อเข้าสู่สนามรบฟื้นฟูเลือด 10% ฟื้นฟูคิ 30 หน่วยโจมตีแรงขึ้น 20% นานถึง 20 วินาทีเลยทีเดียวและยังได้ buff ทำให้ Cover Change พิเศษของศัตรูไร้ผลนาน 10 วินาทีทำงานได้ 3 ครั้งนะครับผม
Wow.
และ Unique Ability อย่างที่ 2 โจมตีด้วยความเสียหายแรงขึ้น 25% เมื่อต่อกรกับตัวละครที่มีแท็ก Powerful Opponent นะครับผมและยังได้รับผลต่อไปนี้เมื่อโจมตีด้วย Strike หรือ Blast Art โดนศัตรูโจมตีด้วยความเสียหายแรงขึ้น 10% สูงสุดถึง 50% เลยทีเดียวและโจมตีด้วยความเสียหาย Ultimate รุนแรงขึ้นอีก 5% สูงสุด 30% ทั้ง2อย่างนี้ยกเลิกไม่ได้เลยนะครับผมและยังมี Cover Change ผลักศัตรูกลับไปเมื่อใช้กับคอมโบ Strike Art ของศัตรูต่อคอมโบด้วย Special Move ได้อีกด้วยนะครับผมมาถึงการ์ด Art กันแล้วนะครับผมโดยใบแรก Blast Art โจมตีด้วยความเสียหาย Blast แรงขึ้น 100% เมื่อศัตรูใช้เกราะป้องกันพุ่งทะลุเข้ามานะครับผมและการ์ด Special Move โจมตีศัตรูด้านหน้าระยะไกลสร้างความเสียหายแบบอัดกระแทกระดับ Massive และจู่โจมความเสียหายรุนแรงขึ้น 30% นาน 15 วินาทีและยังส่งผลด้านลบกับศัตรูลดอัตราการฟื้นฟูเลือด 50% นานถึง 20 วินาทีเมื่อโจมตีโดนเลยทีเดียวแรงจัดๆเลยเนี่ย และการ์ด Special Skill ลดความเสียหายที่ได้รับลง 30% นาน 5 วินาทีเมื่อกดใช้งาน และยังตั้งค่าเคาน์เตอร์ใช้ได้ผลกับแท็บ Attack Tackle Strike Art ของศัตรู และยังได้เอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อเคาน์เตอร์สำเร็จ โดยจะจั่วการ์ด Strike Art เป็นใบถัดไปฟื้นฟูคีอีก 40 หน่วย โจมตีด้วยความเสียหายแรงขึ้นถึง 50% นาน 10 วินาทีเลยทีเดียว ยังไม่หมดเท่านั้นครับผม ยังยกเลิกผลด้านบวกของศัตรู และศัตรูทั้งหมดไม่สามารถสลับตัวละครได้นานถึง 5 วิ และยังสามารถต่อคอมโบต่อเนื่องด้วย Strike Art Blast Art Special Move และ Ultimate Skill ได้ด้วยนะครับผม ธรรมดาที่ไหนล่ะ และการ์ดใบสุดท้าย Ultimate Skill สร้างความเสียหายระดับ Supreme และได้รับเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อกดใช้งาน โดยจะโจมตีความเสียหาย Ultimate รุนแรงขึ้น 30% นานถึง 3 วินาที และยังได้รับ buff ยกเลิกการฟื้นชีพของศัตรูเมื่อเลือดเหลือศูนย์ด้วยนะครับผม และยังมี Burst Armor ขณะพุ่งเข้าโจมตีอีกด้วยโอ้การ์ดแต่ละใบนี่แรงจัดๆเลยครับ แรงทุกใบจริงๆครับผม มาถึงความสามารถอย่างสุดท้ายกันแล้วนะครับผม Main Ability เมื่อกดจะจั่วการ์ด Ultimate ขึ้นมือ และฟื้นฟูเลือด 30% ฟื้นฟูคิ 40 หน่วย ได้ buff โจมตีทะลุเกราะความเสียหายของศัตรู 100% นาน 30 วินาที และยังได้ buff ป้องกันผลด้านลบและสถานะผิดปกตินานถึง 30 วินาทีกันเลยทีเดียว ต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปชมการรีวิว showcase ใน PVP ของเจ้า Super Saiyan God Super Saiyan Gogeta กันนะครับผม ผมจะใช้ทีม God Ki เพราะเจ้าโกจิต้าของผมนั้น 3 ดาวครับผมเพิ่มแท็ก God Ki เข้ามาผมจึงนำมาเล่นในทีม God Ki นะครับผม ไปดูกันเลยครับว่าผมจะใช้เจ้าโกจิต้าในการลง PVP ได้ดีขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ มันเริ่มกันเลยครับผม ใครได้เปิดผมหลบได้ไปก่อนครับ ใส่ไปก่อนเลยครับ เปิดมาเด่นไปครับ ปาดไปครับ เขาเปลี่ยนโกคู UI มา cover change ครับผมยืนงงให้เขาตีครับ เราไม่ยอม เราเปลี่ยนโกจิต้ามา cover change คืนครับผม จัดไปนี้ อ้าว กดการ์ดเขียวอย่างนี้ก็บาสไปเลยสิครับผม เรียบร้อยครับ สไตล์ไปเลยครับ คุณก๊อตคีนะคุณก๊อตคี ต้องเปลี่ยนตัวมายกเลิก cover change ครับผม ยังไงครับสีแพ้ทางด้วยนะ จะเปลี่ยนตัวออกไหมครับผม อ้าวไม่เปลี่ยนก็เรียบร้อยสิครับผม เป็นศพได้เลยนะครับผม อ้าวเขาเปลี่ยนโกคู UI มา cover change อีกแล้ว ใช้ครบ2ครั้งแล้วนะโกคู เปลี่ยนอีกรอบไม่ได้แล้วนะเฮ้ย โอ้โหเขาใส่มารัวไม่เป็นไรครับผม เราเป็นสีชนะทางอยู่ครับ ตีแทบไม่เข้าเลยทีเดียวครับ กด Main Ability มาเลยครับอ้าวแต่กด Rising Rush ใส่คืออะไรครับงงครับกด Main Ability มาแต่ยัด Rising Rush ใส่ผมครับผม เราจะเดาการ์ดถูกไหมอ้าวเดาถูกครับผม อะไรนี่ครับผมไม่คุ้มเลยครับกด RR มาเมื่อกี้ หลบได้อีกสวนกลับไปครับผม บาสไป กด Main Ability เลยครับผม ใส่ไปเลยครับกด Ultimate ไปเลย อ้าว ปัดโท โอ้โหเน็ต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  โอ้โหนึกว่าจะไม่โดนนะผม เรียบร้อยไปซามัส คุณก็คิเจอคุณก็คิ เปลี่ยนตัวดีกว่าครับเอาสีชนะทางมาสู้กับมันดีกว่าครับผม โอ้โห เขาหลบได้แล้วสวนกลับมากด ultimate มาเลยครับยัดเลยครับผม มั่นใจว่าเข้านิดเดียวแน่นอนครับสีชนะทาง โอ้โหถือว่าแรงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับ เราเป็นสีชนะทาง เขาเปลี่ยนโกคู UI มาอ้าว cover change หมดแล้วนะหนู จัด special move ไปอุพลาด โดนต่อครับพลาดต่อเขากด special move มาครับโอ้โหยัดใส่ครับ จะเข้าสักเท่าไหร่ ติดหนึ่งครับกดบาสไปรัวเลยครับ เรียบร้อยครับปิดเลยครับตัวนี้ตายครับตายแน่นอนครับ เหลือก็คีตัวเดียวครับผมกด RR ยัดไปเลยครับเขาแท็บมาแบบนี้ เขาจะเดาการ์ดเราถูกไหมครับผม ปัดโท เดาถูกเฉย เราหลบได้กด ultimate มา รอจังหวะเขาหลบนิดกดไปเลยครับ เรียบร้อย ถ้าปิด Legendary Finish โคตรจะเท่ครับผม ตอนแรกว่าโกคู UI เท่นะครับผมถ้าปิด Legendary Finish โอ้โหมาเจอโกจิต้านี่อลังกว่าเยอะเลยครับผม
ว้าว
เรียบร้อยครับผม จบสวยๆเลยครับ เท่จัดๆ ต่อกันอีกสักตานะครับผม ใครได้เปิดประเด็นไปก่อนครับเราชอบเปิดครับเปิดไปก่อนเขาหลบได้เราหลบไม่ได้เขาเปิดประเด็นเรามาครับผมเปลี่ยนโกจิต้าแดงลงมาใส่เราแล้วโอ้โห ถือว่าค่อนข้างแรงเราหลบได้ครับเราสวนเขาหลบอีกโอ้โหหลบซ้ำหลบซ้อนเลยครับผม เขาทำไงเราหลบได้อีกรอบครับโอ้โห หลบกันรัวๆเลยครับจังหวะนี้เขาเปลี่ยนโกจิต้ามา cover change ไป โอ้โหโดนไปทีครับ เขาจะทำไงครับหลบได้อีกบาสไปครับเขาหลบอีกโอ้โห special move มาเลยหมดสิทธิ์หลบเลยครับผมทีนี้ อ้าวโอ้โห tap ไปโดนเขา strike มาครับ เขากดการ์ดเขียวมาเราจะเปลี่ยนโกจิต้ามาดูเขาจะ strike ไหมครับอุ๊เขา tap โอ้โหพลาดครับพลาดเอาพุ่งมางี้กดการ์ดเขียวไปเลยครับ เรียบร้อย special move ไปเลยครับตายครับตายไปยังโอ้โหเหลือไว้ทำไมเนี่ย ไม่ตายครับเราหลบเขาหลบอีกโอ้โห ฝั่งนู้นนี่หลบค่อนข้างเก่งอยู่เหมือนกันนะครับผมเขากด ultimate มาเลยอยู่ไม่ได้ครับเปลี่ยนเบจิต้าลงมารับดีกว่าครับเป็นสีชนะทาง เข้าไม่น่าเยอะนะครับผมชนะทาง โอ้โหก็ถือว่าแรงอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับสีแพ้ทางของเขา เขาหลบเราได้อีกแล้วโอ้โห หรือผมต่อยเขาไม่ค่อยโดนเลยครับเวลาเปิดประเด็น เขากด ultimate มาแล้วจะใส่ไหมบาสมา ใส่มาแล้วเปลี่ยนโกคูแบ็กลงมาดีกว่าครับผม ยังพอทนรับ damage ได้ครับผมตัวนี้4ดาวแดงถึกจริงๆนะผม โอ้โหถึกจัดๆเลยครับผมพลัง4ดาวแดง ว้าว โอ้โหแรงด้วยนะครับผมโอ้โหโกจิต้าเซนไคเป็นไงเรียบร้อย กด ultimate ใส่ไปเลยครับผมอ้าวเขาบาสครับเขาไม่ tap โอ้โหตายแล้วโดนสวนเลยครับผมเปลี่ยนโกจิต้าลงมา cover change อีก ยัด special move ไปรอบนี้นะตายแน่นอนครับผม เรียบร้อย กด ultimate เลยครับ ไม่สนใจแล้วกดไปเลยโอ้โหเลือดเต็มหลอด จะตายไหมอาจจะไม่ตายก็ได้นะผม มาดูครับผมว่าจะตายไหมครับมันลุ้นกันครับ แต่โอกาสตายก็มีเพราะมันเก็บ stack มาเยอะแล้วครับผมโกจิต้าแรงขึ้นอยู่ครับ อ้าวเรียบร้อยตายครับผมปิด Legendary Finish ไปอีก สุดเท่เลยครับผม โคตรแรง ว้าว เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมหลังจากได้ดูการ showcase PVP ของเจ้าโกจิต้าไปกันแล้ว เพื่อนๆคิดว่าผมเล่นเจ้าโกจิต้าได้ดีหรือไม่ดีแค่ไหน ช่วยกันคอมเมนต์ติชมมาได้เลยนะครับผม และสำหรับใครที่ยังไม่ได้เจ้าโกจิต้ามาครอบครองผมก็ขอให้เปิดได้กันทุกๆคนเลยนะครับผม ผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับและสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับ
P J R P J P.